ไหมครับ เกือบจะไม่ได้มาชกในครั้งนี้แล้ว
จะรวบรวมกำลังใจพูดได้หรือเปล่าบัวขาว
การชกในครั้งนี้ ผมนึกว่าผมไม่ได้ชกแล้วครับ เพราะว่า มีปัญหาหลายอย่าง อย่างที่คนได้รู้ และผมได้ชกวันนี้ผมได้มาชกวันนี้ ผมมีความตั้งใจ ตั้งแต่เดือน ต้นปีใหม่มาแล้วครับ ตอนนั้น มีรายการนี้ขึ้นมา ผมคิดว่าทุกฝ่ายคงรู้ว่าผมต้องชกรายการนี้อยู่แล้ว แม้กระทั่งค่ายเดิมผม ผู้จัด และในตัวผม และตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็ได้ตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อจะชกรายการนี้ วันที่ 17ที่นี้ ที่ผมในครั้งนี้ เพราะผมได้ชกมาในรายการนี้ เพราะว่าผม ได้เป็นแชมป์ ของรายการนี้ของรายการมวย Thai Fight และ ผมได้ ถ้วยพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คุณบอกกับพวกเราว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามการชกครั้งนี้อาจจะทำให้คุณจะต้องมีปัญหาเรื่องคดีความแต่คุณจะไม่ทิ้งหน้าที่ของคุณ
ครับ ผมในวันนี้ผมได้ชกในรายการนี้ ผม ไม่ใช่ทำเพื่อผมคนเดียว หรือแม้ใครผมทำเพื่อ ประเทศไทยทุกคนจ้องดูผม เฝ้ารอดูผม ผมเลย ได้ชก ในครั้งนี้มันออกมาจากความ ในใจลึกๆที่ผมได้ชกในครั้งนี้ และผม ได้ ชกเพื่อชาวจังหวัดสุรินทร์ และ ชาวสำโรงทาบและคุณพ่อที่มาดูผมวันนี้ แต่เสียดายคุณแม่ผมเสียไปแล้ว
ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับนักสู้จะไม่มีวันละทิ้งหน้าที่ของเขา
ผม ดีใจมาก ที่ผมทำตามฝันที่ผมตั้งใจว่าผมต้องชกวันนี้ให้ได้ ถึงแม้วันพรุ่งนี้ ผมจะต้องติดคุกผมก็ยอมครับ
ขอเชิญคุณพ่อนะครับ และสิ่งหนึ่งที่บัวขาวอยากจะมอบให้กับคุณพ่อของเขา คุณพ่อครับ คุณพ่อเล็งบัญชาเมฆครับ ชายผู้ที่ไม่เคยได้มีโอกาส ชมลูกชายใกล้ๆสังเวียนเลย บัวขาวขอกราบเท้าคุณพ่อบนเวทีครับบัวขาว ป.ประมูล พี่น้องชาวไทยครับ นักสู้ย่อมไม่ละทิ้งหน้าที่ของเขาขอเสียงครับบัวขาวปอประมุข สมบัติบัญชาเมฆ แล้ววันนี้นะครับเวลาสำหรับของการ